อืม
ชนกันเหรอ
รถเป็นหยังเกาะครับรถไอ้รถพ่วงบ่
รถพ่วงจ้ะ
อืม
พ่วงเพิ่นมาสามคัน
รถพ่วงมาสามคัน
จ้ะ
ลงมาแต่ภูทางพู้นบ่
จ้ะลงมาแต่ห้วยหวดมาแต่เส้นเตางอย
ชนกันเองเหรอฮะ
บัดนี้อั่นมันชนกันเองบ่ครับทางพู้นก็มาทางพู้นคือกัน
มาไปเส้นเดียวกันค่ะ
โอ้ไปเส้น
คือลงมาแต่
โอ
ลงมานำกันเลยจ้ะ
้
อ๋อเบรกไม่ทัน
คือ คือลงภูมาแต่ด้านโน้นนะครับ ลงมาแล้วทีนี้เบรกแตก แล้วบัดนี้คันทางหน้าจอดอยู่
พ่วงคันที่สองมันจอดซื้อของจ้ะ
เออรถพ่วงคันทางหน้าเพิ่นจอดซื้อของแล้วรถพ่วงคันนี้เบรกแตก
คันที่สามคันที่สาม
อืม เบรกแตกเข้ามาก็ชนกันเลย
จ้ะ
สามลูกบ่
สาม
สามคัน
จ้ะพ่วงสามคันมีลูกมาทั้งสามลูก
พ่วงสามคัน โอ๊ยเนาะ
แต่บางก็โชคดีที่ว่าคนคันที่สามนี่เพิ่นมาผู้เดียวจ้ะก็เลยบ่ได้มีไผืเป็นหยัง
อ มแต่ว่าคนก็บ่เป็นหยัง
จ้ะคนก็บ่เป็นหยัง
ดีนะดีที่แบบว่าบ่ เสียหลักเข้าไป
เด้คนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะต้องถามผู้บ้านเลยค่ะ
ในเรือนคนเนาะ นะครับ <chuckles> เป็นจั่งใดครับมีคนเป็นหยังบ่
ฮะ
มีคนเป็นหยังบ่ครับ
บ่เป็นหยัง
อืม
ไม่เป็นไรคนปลอดภัยแล้วนั่งมาผู้เดียว
แล้วก็อั่น แล้วก็ไอ้ เรือนคนบ้านเพิ่นเป็นหยังบ่มีหยังเสียหายบ่ครับ
บ่เป็นหยัง บ่ไม่เสียหาย
มีแต่รถชนกันเอากันเอง
ชนท้ายกันเองเพิ่นตัดสินใจชนท้ายเพราะถ้าบ่ชนท้ายก็พังหมดแล้วรถเพราะว่า เบรกมันหลุดตั้งแต่อยู่เทิงๆพู้น
ครับ โอ้เนาะ
อยู่โค้งที่สองจะขึ้นไปนี่ เบรกบ่อยู่เลยเราก็เลยปล่อยโอ้โฮหลุดๆๆๆเลย คันหน้า
ถนนก็ถนนถนนใน
คันหน้ามันบ่รู้ไงเพราะว่าเบรก
ถนนในบ้านเราก็แฮ่งแคบเนาะครับเนาะ
แคบมันขยายบ่ได้
แฮ่งแคบ
ก็เลยเราก็เลยปล่อย
โอ้ ครับ
แต่บ่มีคันหน้ามันก็สิหลุดไปได้อยู่
คันบ่มีทางหน้านี่จักสิไปลงไสน้อเนี่ยเนาะ
หินนี่บ่หินนี่จริงแล้วสิไปลงนี่วัดไอ้นี่วัดไอ้ หยังก็วัดภูไม้ฮาวก็เลยกกตูมไป เลยบ่ไกลแต่ว่าหินน่ะมาจากไอ้จังหวัดเลย
อืม มาจากจังหวัดเลย
จังหวัดเลยจริงมาสามคันทั้งหมดอะสามคัน
ครับ
มันขึ้นหม้องภูพยนต์น่ะขึ้นบ่ได้
ครับ
สองคันนี่ขึ้นบ่ได้แรงบ่พอ
เออ
มันก็เลยใช้อีกคันหนึ่งลากกันขึ้นมาตรงโค้งหักศอกหม้องไอ้ป้ายไอ้นี่นะป้ายอุทยานภูพยนต์น่ะ
อืม ครับ
ก็เลยแต่ก็ต้องได้ถอดลูกออก
รถพ่วงนี่บริษัทเดียวกันเบิดเลยมานำกันเบิดเลยสามคัน
แม่นมานำกัน ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
ประกันกับประกันบริษัทเดียวกันชนกัน <laughs> ยังดีอยู่วิริยะเดียวกันแต่ว่ารถที่
อืม <chuckles> โอ้เนาะ ครับก็ยังดีก็ยังมีประกันมีหยังคนบ่เป็นหยังก็ดีแล้วเนาะ
ชนท้ายน่ะเรามาผู้เดียวเราก็เข้าใจอยู่ว่ามันอันตรายแต่คันหน้าน่ะมาสามมีผัวเมียลูก
ครับผม อืม
เออถ้ารถคันหน้าชนนี่โอ้โฮข้างหน้า
เจ็บ เด็กน้อยเนาะคือสินั่น
เด็กน้อยแล้วอัดเพราะว่าฝั่งพี่ยุบหมดเด้
ครับ
ฝั่งพี่ยุบหมดเลย แต่ว่าคันหนึ่งโอเคไปได้อยู่
อืม แต่ขอไปเบิ่ง
บ่ไปถ่ายเหรอไปถ่ายข้างหน้าก็ได้
อั่นฝากรถแหน่เด้อครับจักคราวแหน่เด้อ
<laughs>
<chuckles> เดี๋ยวไปถ่ายอั่นเบิ่งอั่นหม้องอั่นเป็นตาย้านแรงครับผม
ถ่ายรถไปถ่ายรถเลย ช่องไหนครับเนี่ย
ช่องไอ
ช่องไหนนี่
อันนี้ช่องไอ้89สตูดิโออันนี้ช่องหมอลำคู่ขวัญไอ้วรชัย ศรศิลป์ครับ
ไม่ใช่สมศรี
วรชัย ศรศิลป์ <laughs> ฮะอันนี้89สตูดิโอฝากติดตามด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้ไหนนะ อ๋อมาจาก กาฬสินธุ์บ่
กาฬสินธุ์ครับ
รู้สึกเคยมา หลายรอบแล้วบ่แม่นบ่
มา
บ้านลุงพล
บ้านลุงพลแม่นผมเฮ็ดงานกับลุงอยู่หั่นครับเฮ็ดงานมาดีพีดทีมงานมาดีพีด
อ๋อโอเคครับผม อ๋อมัน
พอดีกำลังสิกลับไปหม้องพักอยู่เตางอยก็เลย
เออ
เรียนเที่ยวอยู่ซุมื้อนะครับเบิ่งเส้นนี่ผมก็คิดว่าอยู่อันตแม่นครับ
เออ อันตรายเส้นนี้นะถ้ารถบรรทุกใหญ่ๆเนาะโอเคไปถ่ายข้างหน้าก็ได้
ครับไปเบิ่งจักอันนี้ก่อน เป็นตาย้านแรงครับรถพ่วงโอ้คันบักใหญ่ถนนก็ถนนน้อยๆ
ไล่สดเลยบ่
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายคลิปเหรอ หมอลำกาฬสินธุ์
เราไปดู <laughs>
แต่
ถนนก็เป็นถนนเล็กๆนะครับ หมู่บ้านชื่อว่าหมู่บ้าน
หมู่บ้านกวนบุญ
กวนบุญนะครับเป็นหมู่บ้าน
บ้านกวนบุญตำบลจันเพ็ญอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร
เป็นหมู่ ครับบ้านกวนบุญนะครับเป็นบ้านไอ้สายบุญเนาะเพิ่นอยู่นี่เนาะ
ครับ
สายบุญแล้วก็อยู่ไอ้
สายบุญอยู่ท้ายๆมาหลากเอาบ่นี่
ครับ
ถอยมาหลากเอา ว่าไงตัวเล็ก
นะครับหมู่บ้านกวนบุญนะครับผมอยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับทางที่จะเข้าบ้านกกอก นะครับก่อนจะถึงกกอกนะครับถ้ามาทางเต่างอยก็จะผ่านหมู่บ้าน นี้นะครับ ถนนกับถนนน้อยๆครับเป็นถนนชุมชนนะครับ เหตุการณ์รถพ่วง เบรกแตกนะครับ เป็นกำลังเสียเอา อันนี้เป็นรถพ่วง บรรทุก หิน เห็นไหมครับ หินบดบ่ นี่นะครับผม รถพ่วง คันนี้นะครับคันที่ เบรกแตกนะครับ โอ้ยมันได้พี่น้อง เละยางคักเลยหนารถดีแต่คนบ่เป็นอย่างดีที่ มีคนขับคนเดียวนะครับ มีคนขับคนเดียวนะครับรถคันนี้นะครับผมแต่ถ้า นะครับเป็นรถอีกคันหนึ่งที่เดินทางมาพ่อแม่ลูกนะครับมีเด็กน้อยนำผู้หนึ่งนะครับ เป็นคันที่มาต่ำนะครับผมโอ้ยเด็กน้อยจะสิอยู่ใดนะครับผม เพราะว่า ด้านคนขับก็ไม่เป็นไรนะครับด้านคนขับก็ ไม่เป็นไรแต่ด้านนี้นะครับด้านคนนั่งนะครับผม มุนคัก นะครับ เหตุเกิดที่บ้านกวนบุญนะครับ บ้านกวนบุญอำเภอเตางอย จังหวัดสกลนครนะครับ ผมทางที่ เป็นหมู่บ้านที่ใกล้บ้านเตางอยไอ้บ้านไอ้กกอกนะครับ ก่อนจะเข้าบ้านกกอก
เคสเขายังฝากคนเลยพี่ เออมัน
ดีแต่คนว่าเป็นหยังเนาะครับเนาะ จังว่า มาแห้งบ่ครับรถตอนมาชนมาแห้งบ่
แห้งอยู่เขาเว้า
อืม
ข้อยก็บ่เห็น เห็นพอตอนมันชนแล้ว
โอเคนะครับผมก็ยังไงก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ ระวังด้วยนะครับ พี่น้องผู้ใช้ ถนนนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตลงคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์อยากออกเลยเด้อ